และก็ยังมีการฟังพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นการอบรมบ่มนิสัย บารมีของพวกเราทั้งหลาย พุทธบริษัทในพุทธศาสนานี้ มีสี่ ประเภทคือ ภิกษุบริษัท หนึ่ง ภิกขุณีบริษัทหนึ่ง อุบาสกบริษัทหนึ่ง อุบาสิกาบริษัทหนึ่ง แต่บัดนี้ บริษัทหนึ่งนั้นถูกสลายตัวไป เรียกว่าล้มละลายตั้งตัวไม่ขึ้น หมดสิทธิ์หมดอำนาจ หมดสมบัติ ของบริษัทนั้น บริษัทนี้คือภิกขุณีบริษัท ในปัจจุบันนี้จึงไม่มีภิกขุณีบริษัทเพราะเป็นบริษัทที่ล้มละลาย ตั้งตัวไม่ติด เหตุเกิดจากความปฏิบัติของบริษัทนี้เอง รักษาบริษัทของตนไว้ไม่ได้ จึงต้องล้มละลายไป ขาดทุนสูญกำไรไปหมด ยังเหลือเพียงสามบริษัทคือภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาเท่านั้น ในบริษัทนี้คือ การนับถือพระพุทธศาสนา มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือของตน มีศีลสำหรับปฏิบัติในบริษัทนั้น ภิกษุบริษัท มีศีลที่มาในพระปฏิโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท และ อภิสมาจารเกี่ยวด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีอีก นับไม่ถ้วน รวมเรียกว่าพระวินัย สองหมื่น สี่พันขันธ์ จึงเป็นจำนวนมาก ที่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะต้องรักษา ส่วนสามเณรก็มีการรักษา ศีลสิบ ในศีลสิบก็แยกเป็น นาทนังคะสิบ พันธกรรมห้า นี้เป็น ข้อปฏิบัติของสามเณร ที่จะต้องปฏิบัติรักษานอกนั้นก็ปล่อยตามพระภิกษุ ในบาง อย่างบางประการ คล้ายกันกับพระเจ้าประสงค์ มีแตกต่างกันกว่านิดหน่อย นี้เป็นศีลของฝ่ายภิกษุบริษัท อุบาสกบริษัท และอุบาสิกาบริษัทนี้ มีหน้าที่ที่จะต้องรักษาศีลห้า เป็นประจำ ศีลห้าจึงเป็นหลักประกันว่าผู้ใดเป็นอุบาสกผู้ใดเป็นอุบาสิกา เพราะมีศีลเป็นพื้น เป็นความดี ของบริษัทนี้ หากว่า ขาดศีลขาดธรรมแล้ว จัดได้ชื่อว่าเป็น พุทธศาสนิกชน คือคนที่ มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่บ้าง หรือได้พอเพียงบ้าง ไม่ได้แท้จริง หากว่า ตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา โดยแท้ มีศีลเป็นเครื่องประกัน พระภิกษุสามเณรก็มีศีลเป็นเครื่องประกัน อุบาสกอุบาสิกาก็มีศีล เป็นเครื่องประกัน นี้เรียกว่าเป็นยี่ห้อของบริษัท ฉะนั้น เราเป็นบริษัทใด จงรักษา ความดีของบริษัท ให้ดีเด่นไว้ เรียกว่าให้ยี่ห้อของบริษัทนี้เด่น มีสง่าราศีขึ้น แล้วก็จะบอกตัวของบริษัทได้ ว่าเป็นบริษัทหนึ่ง มีเครื่องหมายอยู่กับความปฏิบัติ อยู่ที่ความดีความชอบ หากว่าขาดความดีความชอบลงไปเมื่อไรแล้ว นั้นหมายถึงว่า บริษัทกำลังป่วนปั่น จะถูก การล้มละลายในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าได้ เราเป็นผู้ที่ ดีแล้ว ตั้งอยู่ในบริษัทที่ดี บริษัทนี้มีการลงทุน คือเราจะต้องเอากายของเราลงทุน เอาวาจาของเราลงทุน เอาจิตใจของเราลงทุน เอากายลงทุน คือตั้งอยู่ใน ความดีความชอบ โดยที่มีการรักษาศีล มีการปฏิบัติธรรม ยึดถือพระไตรสรณคมเป็นที่ตั้ง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่คิดลบ รักษา ความดีความชอบของเรากาย เราจะต้องมีความเคารพอ่อนน้อม รู้จักการกราบ รู้จักการไหว้ กราบกับไหว้เป็นคนละอย่าง คือท่านแยกออก กราบก็คือเรานั่ง คุกเข่า พร้อมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ประนมมือขึ้นมา ยกขึ้นในระหว่าง นี้แล้วก็เอาลง กราบลงไป อย่างนี้เรียกว่าการกราบ แต่ว่า พวกผู้หญิงในทุกวันนี้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนั่ง พับเพียบกราบก็เนื่องจาก เครื่องนุ่งของผู้หญิงในสมัยนี้มันสั้นเกินไป จะกราบอย่างผู้ชายลำบาก ทีนี้ ก็เลยตั้งธรรมเนียมกันขึ้น ความจริงแล้วธรรมเนียมเดิมก็กราบเหมือนกันนั่นแหละผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าเพราะเหตุเครื่องนุ่งห่มมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย คนที่ แนะนำการกราบก็เลยใช้แบบ เปลี่ยนแปลงตามสมัย เรียกว่าผู้หญิงกราบแบบสมัยใหม่ เลยนั่ง พับเพียบ กราบไปเสียอย่างนี้เนื่องจากสาเหตุ ผ้านุ่งของผู้หญิงมันสั้นเกินไป ตามไปกราบอย่างผู้ชายมันจะเปิดข้างหลังออกมา ก็เลยไม่น่าดู อย่างนี้แหละท่านจึงให้นั่ง พับเพียบเรียบร้อยกราบมันเป็นเหตุอันนี้เองความจริงแล้วกราบอย่างเดียวกันนั่นแหละตั้งแต่ดั้งเดิม มาเปลี่ยนใหม่ เป็นวิธีการใหม่ อนุโลมตาม ยุคสมัย เราจะใช้แบบใดก็ได้ เพราะมันยุคมันสมัยจะนิยมกัน ฉะนั้น ลักษณะการกราบจึงเป็นอย่างนี้ การไหว้ คือเราประนมมือขึ้นว่า จะนั่ง หรือจะยืน หรือจะนอน อย่างคนป่วยหนัก มันก็จำเป็นต้องนอน แต่คนไม่ป่วยจะนอนไหว้ก็ไม่เข้าท่าเหมือนกัน เว้นแต่คนป่วยที่จะต้องนอนไหว้ คือเพียงการประนมมือขึ้น ในระหว่าง คิ้วแล้วก็น้อมศีรษะลง นี่เรียกว่าไหว้ อย่าให้ มันสูงเกินไป ถ้าหาก มือของเรามันยก เลยศีรษะขึ้นไปอันนี้มันไหว้เกิน ถ้าหากต่ำลงมา มันก็ไหว้ขาด คือไม่พอ เอาในระหว่างคิ้วของเรานี้ กับ นิ้วมือของเราพอดีพองามน้อมศีรษะเราลงไปเรียกว่าโค้งศีรษะลงนิดหน่อย มีท่านว่าไหว้ อัญชลี คือประนมมือไหว้ ที่เป็นการแสดงความเคารพ ผู้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ย่อมตั้งอยู่ในความเคารพ เคารพอะไรบ้าง ตามหลักของความเคารพ ก็มี เคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์ เคารพในไตรสิกขา เคารพใน การปฏิสันถาน นี้คือความเคารพ เคารพในพระพุทธเจ้า เราน้อมนึกระลึกถึงพระพุทธเจ้ากราบไหว้พระพุทธรูป พระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ เหล่านี้ เพราะเป็นสิ่งที่อุทิศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธรูปเรียกว่าอุเทสิกเจดีย์ ที่สร้างเฉพาะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเหมือนพระองค์หรือไม่เหมือนก็แล้วแต่ทัศนคติของผู้ทำเราก็ไม่เคยเห็น จะรับรองกันว่าเหมือนไม่เหมือนแต่การสร้างนั้น ให้แปลกหน่อย คือว่า ต่อศีรษะท่านขึ้น จะอาจจะเป็นบัวตูมก็ได้อาจจะแหลมก็ได้ให้ต่างจาก รูปภาษาวกหรือของคนอื่น นี้แสดงถึงว่าเป็นรูป ที่สร้างอุทิศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรา กราบเราไหว้สักการะบูชา แสดงความเคารพ หรือพระธาตุพระเจดีย์ ที่ สร้างขึ้น บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ เรากราบไหว้ อันนี้ก็เป็นกราบถึงพระพุทธเจ้า พระศรีมหาโพธิ์ ที่พวกเรานิยมปลูกกันไว้ตามวัด นี้เราก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่พระองค์ได้อาศัย ตรัสรู้อยู่ที่โคนต้นไม้ประเภทนี้ แล้วเราก็กราบไหว้และระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้ในสถานที่เราสมมติว่า เป็นที่อุทิศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีการ กำหนดบริเวณ เรียกว่าบริเวณที่ควรเคารพ ผู้เข้าสู่บริเวณนั้น หากใส่ รองเท้าเสียงเท้าก็ดี จะต้องถอด ใส่หมวกไปก็ต้องเปิดออก หรือผ้าโพกศีรษะไปก็ต้องเอาออก กิริยาใด ที่ไม่เหมาะสม เราก็ไม่ควรแสดงกิริยานั้น ไม่ควรที่จะเหยียดเท้าไปหา สิ่งที่เราเคารพ และก็ไม่ควรนั่งในอาการที่ไม่เคารพ ไม่แสดงกิริยามารยาท ที่ไม่ควรเคารพในสถานที่ควรเคารพ อย่างนี้เรียกว่าเราเคารพต่อพระพุทธเจ้า หรือเราไม่กล่าวคำสบประมาท อย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่ในสถานที่นั้น กล่าวคำไม่ดีไม่งาม ไปด่าไปว่ากันในสถานอย่างนั้นกล่าวคำหยาบ กล่าวคำเหลวไหลหาสาระประโยชน์ไม่ได้ ในสถานที่ควรเคารพนั้น เราต้องแสดงความเคารพ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจ จึงเรียกว่าเคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระธรรม เราจะต้องเคารพในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปกล่าวเล่น ไปล้อเลียน เพราะเป็นการแสดงความไม่เคารพ เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เรียกว่าเคารพในพระธรรม ตลอดถึงหนังสือหรือใบลาน ที่เราจาริก ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราจะต้องไว้วางในที่สูง ที่เหมาะสม ถือไปก็ต้องถือยก ไม่ใช่ ถือเรียบลงไป เพราะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้า อยู่ที่นั้น เราต้องแสดงความเคารพ คนโบราณ ท่านมักจะแบกเอา แบกคำพี ท่านไม่ยอมถือหย่อนลง ไม่เหมือนคนในปัจจุบันนี้ ท่านแสดงความเคารพในพระธรรม เพราะพระธรรมอยู่ในใบลานอยู่ใน กระดาษ ก็ต้องแสดงความเคารพด้วย เวลาที่เราฟังธรรมเราก็แสดงความเคารพ เวลาแสดงธรรมก็แสดงด้วยความเคารพ เวลาเราปฏิบัติธรรม ไม่ถูกไม่ต้อง คิดหาในทางที่ถูกที่ต้อง อย่างนี้เรียกว่าเราเคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์ ที่ว่าสังฆคารวะตา จะต้อง เคารพคล้ายกัน กับ เราเคารพในพระพุทธพระธรรมนั่นเอง ทีนี้พระสงฆ์ ก็มีการเคารพตามระเบียบวินัยอีก คือผู้อ่อนผู้แก่ ก็เคารพกันตามอายุพรรษา หรือเคารพกันตามสิทธิตามอำนาจเพราะสมัยนี้มีระเบียบการปกครองคณะสงฆ์อีก เมื่อมีระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ทีนี้เรายก องค์ใด ที่มีหน้าที่ปกครอง เราก็ต้องเคารพกัน ในหน้าที่การปกครอง การนี้ก็เป็นการเคารพในพระสงฆ์ เคารพในครูบาอาจารย์ผู้เป็น สัตติวิหาริกอันเตวาสิ สัตติวิหาริกคือผู้ที่บวชจากใคร เป็นพระเป็นเณรจากองค์ใด ที่ท่านเป็นพระอุปัชฌายะนั้นเรียกว่า ในอุปัชฌายะและอาจารย์นั้น ตามระเบียบ เหมือนกันกับ ลูกที่เคารพบิดามารดา ถือว่าผู้เป็นศิษย์นั้นเท่ากับว่าเป็นลูกก็ต้องเคารพ แม้ พระอุปัชฌายะและอาจารย์ทั้งหลาย ก็ยังแสดงความเคารพในผู้เป็นศิษย์อยู่อีกเพราะ ศิษย์ก็เป็นสงฆ์องค์หนึ่งเหมือนกัน แต่หากในฐานะเป็นศิษย์ ก็เคารพในฐานะว่าผู้ใหญ่เคารพผู้น้อย ให้ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ให้ความร่มเย็นเป็นสุข เอาก็ว่าเป็นผู้ใหญ่ก็มีร่มมีเงา มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในสานุศิษย์ของตน นี้เป็นการแสดงความเคารพ ของผู้ใหญ่ ทีนี้ผู้น้อยก็ยังมีการเคารพ ไปลักษณะหนึ่งอีกรู้จักการเชื่อ แนะนำสั่งสอน ปฏิบัติตามคำแนะนำสั่งสอน ให้ความอุปถากปถัมภ์ ให้ความป้องกัน ขนขวยรักษา ผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ของตน มีความมุ่งดีหวังดีต่อ แสดงความมุ่งดีหวังดีต่ออยู่เสมอ เพราะพระอุปัชฌายะอาจารย์ก็เป็นผู้มีความมุ่งดีหวังดี อย่างสานุศิษย์ จะไปทางโน้นทางนี้ หากว่าเราไป เรียนท่าน ด้วยดี สมควรไปหรือไม่สมควรไป ท่านก็ย่อมพิจารณา ความเหมาะสม หากว่าไปแล้วจะประสบภัย หรือจะเกิดความเสื่อมเสีย ประการใดประการหนึ่ง ท่านก็ต้องห้ามไว้ นี้เป็นความขนขวยป้องกัน ฝ่ายอุปัชฌายะและอาจารย์ บรรดาสานุศิษย์ก็มีการ ขนขวยป้องกันเช่นเดียวกัน ว่า พระอุปัชฌาย์และอาจารย์ของเรานั้น จะเกิดความเสื่อมเสีย อย่างไร ก็ต้องช่วย ป้องกันช่วยขนขวยหาวิธีที่แก้ หากว่าครูบาอาจารย์ปฏิบัติไม่ดีไม่งาม เราก็ต้องตักเตือน การตักเตือนอุปัชฌายะและ อาจารย์นั้น เบื้องต้นก็จะต้องใช้เป็นนโยบาย คือใช้การศึกษา คล้ายกันก็ว่ามีความสงสัย แล้วก็ปรึกษา ก็เพื่อจะให้ท่านได้ชี้แจง และให้ท่านได้สำนึก ความไม่ดีไม่งามของท่าน นี้เป็นนโยบายที่แนบเนียน ของสาธุศิษย์ ผู้ที่มุ่งดีหวังดี ต่ออุปัชฌายะอาจารย์ หากว่า เราเคยเป็นลูกศิษย์ผู้มุ่งดีหวังดีต่ออาจารย์อย่างนี้ เมื่อใดที่เราเป็น ครูบาอาจารย์ของคนอื่น ลูกศิษย์ตักเตือนเราก็จะสำนึกได้ เพราะเรารู้นโยบายอันนี้แล้ว